ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ประวัติและผลงาน นายราชัน ทิพย์โสต ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ ประวัติการศึกษา ปริญญาตรี การศึกษาศาสตรบัณฑิต วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ เกียรตินิยมมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประกาศนียบัตรบัณฑิต การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ปริญญาโทวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สถิติประยุกต์
สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
หลักสูตรนักพัฒนาบริหารศาสตร์ระดับกลาง สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์รุ่นที่ 3 หลักสูตรจิตวิทยาความมั่นคงสำหรับผู้บริหาร สถาบันจิตวิทยาความมั่นคง รุ่นที่ 9 หลักสูตรนักบริหารระดับสูง กระทรวงศึกษาธิการ รุ่นที่ 13 หลักสูตรนักบริหารระดับสูง สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน รุ่นที่ 16 ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 เมื่อวันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2541 บรรจุตามโครงการคุรุทายาท สายงานการสอน พุทธศักราช 2541 อาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านนาเจริญ จังหวัดหนองคาย พุทธศักราช 2547 ครู โรงเรียนบ้านนาขาม จังหวัดหนองคาย พุทธศักราช 2551 ครู โรงเรียนสีชมพูวิทยา จังหวัดหนองคาย ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา พุทธศักราช 2553 รองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนหนองหัวช้างวิทยา จังหวัดบึงกาฬ พุทธศักราช 2554 รองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะรองผู้อำนวยการชำนาญการ โรงเรียนปากคาดพิทยาคม จังหวัดบึงกาฬ พุทธศักราช 2556 รองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนปทุมเทพวิทยาคาร จังหวัดหนองคาย พุทธศักราช 2557 รองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมพลโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา พุทธศักราช 2559 ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนผาน้อยวิทยาคม จังหวัดเลย พุทธศักราช 2561 ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเดื่อวิทยาคาร จังหวัดหนองคาย พุทธศักราช 2563 ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนศรีลาจารย์พิพัฒน์ กรุงเทพมหานคร พุทธศักราช 2565 ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนราชวินิตบางแคปานขำ กรุงเทพมหานคร พุทธศักราช 2566 ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ โรงเรียนราชวินิตบางแคปานขำ พุทธศักราช 2568 จนถึงปัจจุบัน ผู้อำนวยการโรงเรียนศึกษานารีวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขต1 เครื่องราชอิสริยาภรณ์ พุทธศักราช 2555 ตริตาภรณ์ช้างเผือก พุทธศักราช 2557 ทวีติยาภรณ์มงกุฎไทย พุทธศักราช 2560 ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก พุทธศักราช 2567 ปัทมาภรณ์มงกุฎไทย ผลงานและรางวัลระดับชาติ พุทธศักราช 2567 รางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับ OBEC QA ปีพุทธศักราช 2566 ได้รับเครื่องหมายคุณภาพพิเศษ แห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC Special ระดับ 3 ดาว ปีการศึกษา 2566 ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2566 จากกระทรวงศึกษาธิการ และสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย พุทธศักราช 2566 รางวัลเป็นบุคคลรัก ศรัทธา เสียสละ และอุทิศตนในวิชาชีพ เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา จากสำนักงานศึกษาธิการ กรุงเทพมหานคร รางวัลชนะเลิศระดับประเทศ โรงเรียนคาร์บอนต่ำ ประจำปีพุทธศักราช 2565 รางวัลผู้บริหารสถานศึกษา ตามศาสตร์พระราชาเป็นเลิศ กรุงเทพมหานคร รางวัลขับเคลื่อนศูนย์ครอบครัวพอเพียงดีเด่น ระดับดี กรุงเทพมหานคร รางวัลผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2564 จากสภาผู้ปกครองและครูแห่งประเทศไทย รางวัลบุคคลดีเด่น ประเภท กรรมการและเลขานุการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2565 จากกระทรวงศึกษาธิการ พุทธศักราช 2563 รางวัลพระพฤหัสบดี ประเภทบุคคล จากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา พุทธศักราช 2562 รางวัลผู้จัดการทีมชนะเลิศเหรียญทอง มวยไทยสมัครเล่น รุ่นเฟเธอร์เวท การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ครั้งที่ 40 นครสวรรค์ศึกษาเกม จากจังหวัดนครสวรรค์ พุทธศักราช 2560 รางวัลผู้ปฏิบัติงานส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษาดีเด่น จากสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน และพุทธศักราช 2559 รางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น จากสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ